ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์นะครับวันนี้ก็อยู่ในช่องของกระบะมือสองนะครับก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับช่องกระบะดีๆรถคัดเกรดเนาะนะครับช่องนี้เท่านั้น นะครับฝากกดติดตามไปด้วยใครที่เป็น เอฟ ซี แมนเพชรยนต์นะครับบอกเลยว่าเรื่องคุณภาพเรื่องความชัดเจนเนี่ยผมเนี่ยชัดเจนที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อรถกับผมได้ด้วยนะนะครับไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะครับผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลยนะครับผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ทั่วประเทศพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเหนือออกตกใต้นะครับส่งหมดเลย นะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ผู้ติดตามครบ สี่พัน นะครับนะก็จะขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับช่องนี้บอกเลยว่าผมปล่อยรถไปประมาณสักเฉพาะกระบะนะ เฉพาะกระบะก็ประมาณร้อย สองร้อยคันแล้ว นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับหรือใครที่อยู่แถวละแวกนี้นะอยากมาซื้อสดขับรถกลับก็ได้เหมือนกันนะครับมีนบุรีเสรีไทยสิบแปดแยกหนึ่งนะครับเข้ามาไม่ถูกรบกวนโทรหาผมหรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ อยู่ในคลิปแล้ว นะครับเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับมา มา ไม่จำเป็นต้องเสียเวลานะครับเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตให้นะครับทั้งเรทผ่อนราคานะครับอาจจะไม่ได้เข้าภายในตัวรถนะครับแต่บอกเลยว่าสภาพภายในนะบอกเลยว่าไม่มีช้ำ นะครับเพราะว่าที่นี่รถคัดเกรดอยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มคันแรกก่อนละกันนะสำหรับนิสสันนาวาร่านะครับนิสสันนาวาร่าผมเข้ามาเยอะนะ อ่า Black Edition เกียร์ออโต้ก็มีคันสีขาว นะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นเกียร์ manual นะครับเป็นตัว Cab Caliber นะครับนะ Cab Caliber คันนี้ก็ราคาดีนะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เอง นะครับรถปี สิบเก้า นะรถปี สิบเก้า สองจุดห้า อี แอล เกียร์ manual นะคันนี้ไมล์ห้าหมื่น นะคันนี้ไมล์ห้าหมื่น อ่านะครับสวยๆเลยสีขาว นะครับใครตามหาอยู่นะผมมีเยอะนะนี่คือเจ้าพ่อออปชั่นเลยนะครับเจ้าพ่อออปชั่นเลยนะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนไม่กี่บาทนะ เจ็ดพัน ไปปลาย นะครับ เจ็ดพัน ไปปลายแล้วก็ถ้าไม่ชอบในส่วนของนิสสัน ในส่วนของ isuzu dmax นะครับตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัว แซด พี อันนี้คือเป็นตัว cab นะ cab cab ที่เป็นยกสูงนะครับมีแคลิบอย นะครับใครตามหา isuzu ที่ราคาไม่แรงมากและได้ออปชั่นครบครบกล้องถอยนะครับด้านในเบาะหนังแล้วเรียบร้อยตัวนี้เลย นะเป็น แซด พี หรือ Z p e c t i c นะครับ หนึ่งจุดเก้า แซด พี หรือ Z p e c t i c นะครับเกียร์ออโต้นะย้ำอีกทีว่าเกียร์ออโต้นะราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน โอ้โหพี่นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ไปปลาย นะรวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะปี สิบเก้ นะปีสิบเก้า คันนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่น คันนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่น นะครับนี่ผมให้ดูก่อน นี่ครับสีสวยนะ ด้านในสะอาดสะอ้านอยู่แล้วนะครับทุกคัน แถมได้เกียร์ออโต้ด้วยแล้วก็คันนี้กล้องถอยของแท้มีให้ นะครับกล้องถอยของแท้มีให้ไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอกครบจบเลย แล้วก็คันนี้นะครับหน้าหล่อของเรานะสำหรับบานตลาดนะครับ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ อันนี้เป็นสี่ประตูยกสูงนะเกียร์ออโต้มีแคลรี่บอยรถหน่วยงานรถปียี่สิบนะเป็นรถปียี่สิบรถหน่วยงานที่ว่า ราคาดีแล้วก็เลขไมล์มันไม่ได้ไปอยู่ที่ประมาณแสนกลางนะเลขไมล์อยู่ประมาณแสนแสนต้น คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับรถปียี่สิบ นะครับเลขไมล์แสนหนึ่งหมื่น นะเลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นนะห้าแสนสามหมื่นเก้าพันคันนี้ นะครับฟรีดาวผ่อนไม่เกินหมื่นคันนี้ไม่เกินหมื่นนะอยู่ประมาณ เก้าพัน นะครับได้ขับสี่ประตูตัวหน้าหล่อตัวนี้เลยนะทะเบียนเก้าหน้าด้วยเก้ากมห้าห้าแปดเจ็ดนะครับผมก็มาอัปเดตให้นะวันนี้นะครับแล้วก็ตัวหน้าหล่ออีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ผมจำถ้าผมจำไม่ผิดนะมาจากหน่วยงานการไฟฟ้า นะครับมาจากหน่วยงานการไฟฟ้าให้สำหรับวิศวะตรวจงาน นะครับไม่ได้ไปขนของขนอะไรนะครับคันนี้บอกเลยว่าไม่มีช้ำด้านในโคตรสวยนะ สองจุดสี่ ตัว E นะครับเป็นสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับรถปียี่สิบเลขไมล์แสนห้าตัวหน้าหล่อ นะครับเป็นตัวหน้าหล่อนะคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยพี่นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับมีแคลรี่บอยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรียบร้อย นะครับถือว่าสวยถือว่าแจ่มหนึ่งคัน นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแคปนะครับ Revo Cab คันนี้เป็นตัว E พัท นะครับและตัว E พัทที่ไฟด้านหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็กล้องถอยอันนี้เป็นเป็นเป็นแคปยกสูงนะแคป แคป Prerunner นะครับเป็น สองจุดสี่ ตัว E พัทนะราคาแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะแต่เพิ่มประมาณ ห้าหมื่น ได้สี่ประตูตัวนู้นก็ได้เอาตัว E ก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะแต่แต่ตัวนี้จะได้ออปชันในส่วนของที่เป็นไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเกียร์ออโต้แล้วก็กล้องถอยของแท้เขามีมาให้แล้วเรียบร้อย นะครับรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แสนสี่เท่านั้น นะครับหรือถ้าใครไม่ชอบหน้าหล่อนะชอบหน้าใหม่นะที่เป็นในส่วนของหน้าหมูป่านะครับตัวนี้เลยนะสี่ประตูยกสูง สีขาวเกียร์ออโต้นะครับ สองจุดสี่ ตัว Entry Prerunner นะครับยกสูงนะไมล์เก้าหมื่นรถปียี่สิบครับ ไมล์เก้าหมื่นรถปียี่สิบราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหมื่นต้นนะไม่เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ฟรีดาวน์คือไม่ต้องใช้เงินนะ นะครับแต่ถ้าใครอยากให้ค่างวดมันลดลงนะดาวแสนหนึ่งค่างวดก็จะถูกลง สองพัน นะคิดง่ายๆนะแสนละ สองพัน นะครับนะแสนละ สองพัน หรือถ้าใครอยากได้ตัวท็อปหน้ารอนะครับอ่ะ ตัวนู้นมันเป็นตัวเริ่มต้นนะตัว เอ็น ที นะแต่เป็นหน้าหมูป่าตัวใหม่แต่ถ้างบงบนะครับอยากได้มีเงินประมาณไม่เกิน หกแสนนะอยากได้ตัวท็อปนะผมแนะนำคันนี้ อันนี้คือท็อปแล้ว ท็อปหน้าหล่อตัว G เลย นะครับสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ สองจุดสี่ ตัว G ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน รถปี สิบแปด เลขไมล์พึ่งแสนกับอีก เก้าพัน นะครับนะแสนกับอีก เก้าพัน เป็นในส่วนของตัวท็อปไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์ ก็อ่าแล้วก็ตัวเบาะเบาะหนังแอร์หลังมีนะครับแล้วก็กล้องถอยมีนะครับผมมีคันเดียวด้วย นะครับนะผมมีคันเดียวด้วยนะทะเบียน หกเก้าสองเก้า นะครับหรือใครอยากได้สี่ประตูเอาไปใช้งานในไร่ในสวนเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับที่อยากซื้อสดพี่ สองแสน กว่าบาทมีไหมคันนี้เลย นะครับนี่คือ isuzu dmax ตัว Super Titanium นะครับนะ Super Titanium ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับรถปี สองพันสิบ เลขไมล์ สี่แสน เลขไมล์ไม่ต้องไปพูดถึงเขานะ เพราะว่าผมบอกแล้วว่าไม่มีกอ นะครับไม่มีกอ สองแสน มา สามแสน มา สี่แสน มามีหมดนะครับคันนี้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะ ราคานะไม่ใช่ไมล์นะครับราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับได้สี่ประตูเกียร์ manual อันนี้เกียร์ manual นะครับลงล้อแม็กให้แล้วเรียบร้อยนะสี่ประตูยกสูงตัวนี้เลย นะครับด้านหลังก็เป็นในส่วนของตัว ตัว dmax นะครับ dmax ยาวเลยนะแถวด้านหลังนะครับอันนี้ก็ X Series เหมือนกัน นะครับสีดำเงาเงาคันนี้นะครับตัวนี้จะได้ปีหน่อย นะครับนะตัวนี้ได้ปีหน่อยปียี่สิบสองนะไม่หกหมื่น หนึ่งจุดเก้า X Series นะราคา เจ็ดแสน สี่หมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เอง คันนี้นะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะชุดแต่งของแท้ X Series นะครับอันนี้ก็เป็นตัวแคป นะครับนะแคปใหม่กว่าคันคันนู้นนะ คันนู้นเป็นตัว แซด พี นะแต่คนนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ธรรมดานะครับ แต่จะได้ปีหน่อยปี ยี่สิบ นะเลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เกียร์ ออโต้ นะครับนะเกียร์ออโต้คันนี้ก็ถือว่าสวยเลยแหละพี่ นะครับแล้วก็ในส่วนของสีขาวนะครับที่ตามหากันเยอะๆนะตัว แซด พี นะ นี่คือ Z p e c t i c นะไม่ใช่ Z นะครับ แซด พี นะราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน รถปี ยี่สิบสอง เลขไมล์ ห้าหมื่น เกียร์ออโต้ นะครับนะเกียร์ออโต้คันนี้ก็ แซด พี เหมือนกันเกียร์ออโต้เหมือนกันสี่ประตูยกสูงเหมือนกัน นะครับอันนี้ราคา หกเก้าเก้า นะครับนะราคา หกเก้าเก้า คันนี้รถปี ยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ สี่หมื่น โอ้โหเลขไมล์หลักหมื่นผมมีเพียบเลยนะ นะครับนะเลขไมล์หลักหมื่นผมมีเพียบเลยคันนี้ไปแล้วเรียบร้อย นะไปเมื่อวานเลยนะอ่าซื้อสดรับรถกลับเลยไม่ต้องทำอะไรให้ผมโอ้โหนะลูกค้าดีมาก นะครับขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับแล้วก็คันนี้ก็เป็นตัวสีพื้นฐานที่มีแคลรี่บอย นะครับสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้เหมือนกัน หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รถปี ยี่สิบ เลขไมล์แสนหนึ่งหมื่น นะครับแล้วก็ X Series อีกสองคันนะ นะครับ X Series อีกสองคัน นะคันนี้ทะเบียน ห้าสามสองแปด นะครับอันนี้ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน รถปี ยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ เก้าหมื่น เหมือนกัน นะครับ หนึ่งจุดเก้า X Series นะครับคันนี้ก็ หนึ่งจุดเก้า X Series นะครับแต่คันนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สี่หมื่น ราคาดีนะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับนะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน โอ้โหผมมีรถให้เลือกมากมายพี่ นะครับ มันไม่ได้มีเฉพาะตรงนี้นะ กระบะผมมีประมาณ ห้าสิบหกสิบ คัน นะครับแล้วก็ไฟแนนซ์มีกว่าสิบสถาบันมาที่นี่จบแน่นอน นะครับจะซื้อรถมือสองทั้งทีนะครับเลือกเต็นท์ดีๆหน่อยนะมันกับเต็นท์ผมเนี่ยเต็นท์เพชรยนต์บอกเลยว่าเรื่องคุณภาพนี้ไว้ใจได้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้นะครับเพราะว่านานๆจะมาอัปเดตคาลานให้ก็เป็นลานพร้อมขายแล้วเรียบร้อยนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับก็จะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆสวยแบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ